ดีเจอยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล
ติดตามมาต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับผมตอนนี้ 1 ทุ่ม 9 นาทีนะฮะในช่วง DJ อยากแชร์นะครับแล้วก็ไลฟ์กันด้วยทุกช่องทางเลยของ FM91 Trafficpro นะครับผมเข้าไลฟ์มาปุ๊บนี่หลายท่านส่งข่าวกันมาว่าฝนตกนะฮะคุณผู้ฟังหลายจุดตอนนี้ในกรุงเทพฝนตกระมัดระวังนะครับคุณวุฒิไกรบอกว่าในแถวบางปะกอกนะฮะก็ฝนยังคงตกอยู่ครับระดับหนึ่งขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเรื่องฝนเราจะกลับมาไล่ดูกันว่าที่ไหนตกบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของหัวข้อในวันนี้กันก่อนนะฮะกับ DJ อยากแชร์ครับทำความรู้จักกับมังกรทะเลสีน้ำเงินคือตัวมันเล็กมากนะเท่าหัวเข็มหมุดแต่มันมีพิษนะครับคุณผู้ฟังในเพจของอาจารย์ธรก็มีการเตือนด้วยเหมือนกันนะครับมันกลับมาอีกแล้วหลังจากเมื่อ2ปีที่แล้วก็เห็นมันอยู่นะฮะตอนนี้ก็เจอที่หาดกลนที่ภูเก็ตก็มีการเตือนกันคุยกันกับดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับรองคณบดีคณะประมงครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต้องเตือนอีกรอบนึงแล้วนะหลังจากที่หายไป2ปีมันหายไปไหมฮะหรือว่ามันยังอยู่หรือว่ายังไงฮะอาจารย์
อ๋อจริงๆอย่างแรกสุดนะฮะ
ครับ
บ้านผมฝนจะตกครับ
<laughs> อาจารย์อยู่แถวไหน
<laughs> เอกมัยทองหล่อครับ
เอกมัย โอ้ยรถติด
ฝนก็มาตกโครมๆเลยนะฮะ
โอ้โหครับ
กลับมาเรื่อ
เรื่อง
งทากทะเลนะครับนะ
Blue Dragon ครับผม
ฮะ Blue Dragon นะครับ
ครับ
คือจริงๆ Blue Dragon เนี่ยมันเป็นสัตว์ทะเลลึกนะฮะทะเลเปิดไม่ใช่ทะเลลึกก็ทีเป็นสัตว์กลางทะเลกลางมหาสมุทรมันไม่ค่อยเข้ามาอยู่ชายฝั่งหรอกครับ
ครับ ครับ ครับ
มันจะลอยน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ที่เขากินหลักๆเนี่ยก็คือแมงกะพรุน
ครับ
ซึ่งแมงกะพรุนบางชนิดเนี่ยมันเป็นแมงกะพรุนที่มีพิษร้ายแรงนะฮะ
ครับ
ซึ่งแมงกะพรุนชนิดนี้เนี่ยก็ลอยอยู่กลางสมุทรเหมือนกันเราเรียกกันว่าแมงกะพรุนโปรตุเกส
ครับ
หรือถ้าเกิดคนไทยแถวทางภาคใต้รู้จักก็เขาก็เรียกแมงกะพรุนขวดเขียวเพราะมันลอยตามน้ำแล้วหน้าตามันคล้ายๆขวด
อืม
สีมันจะเป็นสีเขียวๆตัวขนาดถ้าเกิดเมืองไทยก็ตัวสักใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยนึงอะไรประมาณนั้น
ครับ อ๋อ
ซึ่งทากทะเลชนิดนี้ก็กินไอ้แมงกะพรุนชนิดนี้ซึ่งแมงกะพรุนชนิดนี้เนี่ยมีพิษรุนแรงมาก
ครับ ครับ
ทากทะเลจริงๆแล้วตัวเองไม่มีพิษนะฮะ เพียงแต่ว่ามันกินหนวดแมงกะพรุนแต่หนวดแมงกะพรุนเนี่ยมีเข็มพิษเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทากทะเลทำก็คือกินหนวดแมงกะพรุนเป็นอาหารแล้วก็เอาเข็มพิษของแมงกะพรุนเนี่ยเข้าไปใช้
อ๋อ ครับ
ก็คือมันใช้เอาเข้าไปอยู่ในตัวมัน
ครับ
นะฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครไปจับทากทะเลชนิดนี้นะฮะพูด โดนเข้าไปมันก็โดนพิษของแมงกะพรุน
อืม ครับ
ที่ทากทะเลนำมาใช้
แสดงว่า
เอาแบบง่ายๆเข้าใจกัน
ครับอันตรายก็คือว่าแค่จับตัวของไอ้ทากทะเลสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ก็ได้รับพิษจากแมงกะพรุนขวดเขียวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าพิษ เข็มพิษของแมงกะพรุนเนี่ยไม่ว่าจะขวดเขียวหรือไม่เขียวเนี่ย
ครับครับ
มันเป็นเข็มพิษที่ทำงานอัตโนมัติ
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
คือสัมผัสปุ๊บยิงแมงกะพรุนเนี่ยไม่สามารถจะสั่งให้เข็มพิษยิงได้
ฮะ
ถ้าเกิดอะไรไปโดนเข็มพิษแมงกะพรุนจะยิงโดยอัตโนมัตินะฮะเพราะฉะนั้นทากมันก็เหมือนกับปืนใหญ่อะฮะปืนใหญ่ที่ยิงกระสุนได้ทันทีทากทะเลกินแมงกะพรุนเสร็จเนี่ยก็เอาไอ้ปืนใหญ่ที่อยู่ติดกับแมงกะพรุนเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่บนตัวมัน
ครับครับ อืม <laughs> ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปสะกิดโดนทากทะเลปืนใหญ่นี้ก็ยิงเลยก็คือเข็มพิษยิงทันทีนะครับจะเป็นในลักษณะนั้น
อืม อ๋อ เข้าใจครับ
เพียงแต่ว่าฟัง
อืม
แต่ไม่ต้องกลัวเกินไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับไอ้แมงกะพรุนโขดเขียวนะฮะพวกนี้เนี่ยอยู่กลางมหาสมุทร
ครับครับ ครับ
เมืองไทยนานๆจะเข้ามาทีหนึ่งเพราะว่าคลื่นลมมันพัดเข้ามามันจะเป็นจังหวะของคลื่นลมที่พัดเอาทั้งแมงกะพรุนทั้งทากเนี่ยเข้ามาในเวลาใกล้ๆกันนะฮะซึ่ง
อ๋อครับ อืม อ๋อ
2 ปีเกิดครั้ง3 ปีเกิดครั้งอย่าง
ครับ
ไอ้ทากนี่ก็เมื่อปีสิงหาคม
ครับ
66ก็2 ปีละนะครับที่เคยมีรายงานที่ภูเก็ตแล้วปกติเนี่ยจะเกิดก็เกิดอยู่แถวเนี่ยฮะแถวที่มันรับลมในหน้ามรสุมก็คือแถวภูเก็ต พังงาเขาหลักอะไรประมาณแถวนั้นส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาก็เข้ามาในพื้นที่แถวนั้นนะฮะ
ครับ เออ
คนที่จะไปเล่นน้ำที่ระยองหรือที่หัวหินที่ชะอำไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่ามันไม่ลอยมาทางนี้มันอ่าวไทยมันอยู่ลึกเข้ามาส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมาก็ฝั่งอันดามันเท่านั้น
อ๋อครับผมคือมันจะเรียกว่ามันจะหายไปเองไหมฮะหรือมันจะอยู่ตลอดไหมอาจารย์ตรงนั้นตรงหาดกะลนที่เจอเนี่ยฮะ
อ๋อไม่นะครับไม่อยู่ตลอดแน่นอนฮะอยู่สัก 5-6 วันพอลมเปลี่ยนมันก็ไปแล้วเพราะงั้นมันเป็นแค่เหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะ
อ๋อ โอเค อือฮึ
ช่วงเวลาครับ
เป็นช่วงสั้นๆ
5-6 วัน 7 วัน
อืม
ช่วงสั้นๆ
ครับ
แล้วในอนาคตถ้าเกิดลมมันพัดมาใหม่ในหน้ามรสุมเนี่ยก็ช่วง
ครับ
3-4 เดือนเนี่ยถ้าเกิดมันพัดมาใหม่ก็อาจจะมาใหม่แต่ปกติเนี่ยค่อนข้างยากที่จะมานะฮะเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าประจวบเหมาะนะฮะแล้วก็อยู่ในระยะเวลาสั้นๆถ้าคนนี้อยู่ริมชายฝั่งไม่ได้ครับโดนคลื่นซัดอะไรเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะตัวมันบอบบางถ้าคนนี้ต้องอยู่กลางทะเลมหาสมุทรเลยครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับครับอาการหลังจากที่รับพิษของมันจะเป็นยังไงครับอาจารย์ธร
เหมือนแมงกะพรุนขวดเขียวครับก็คือจะ แปรบเลยนะฮะเพราะว่าพิษพวกนี้แรงมากแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่ามันไม่ถึงชีวิตแล้วครับแต่สำหรับทากทะเลพวกนี้เหตุผลมันง่ายๆครับเพราะว่าไอ้แมงกะพรุนขวดเขียวเนี่ยมีเข็มพิษ
อ๋อ ครับ
ยกเอาง่ายๆนะตัวอย่างง่ายๆมีเข็มพิษ100 เข็มทากที่กินแมงกะพรุนเนี่ยจะมีเข็มพิษมาแค่
ครับ
5-6 เข็มเท่านั้นเพราะตัวมันนิดเดียว
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าโดนทากกับโดนแมงกะพรุนอันไหนเจ็บกว่ากันก็บอกว่าโดนทากโดนแมงกะพรุนเจ็บกว่าแน่นอนเพราะจำนวนมันคนละเรื่องกันเลย
<laughs> มันหลายเข็มกว่านะฮะอ๋อ
นะฮะ แล้วก็ไอ้แมงกะพรุนขวดเขียวเนี่ยจริงๆก็มีใน
ครับ
มีมาตามคลื่นลมเหมือนกัน
ครับ
พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเข้ามาทางสงขลา
ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ภูเก็ตก็อาจจะมีจังหวะบางจังหวะที่พัดเข้ามา
ครับคือตัวมันเล็กมากตัวมันเล็กขนาดหัวเข็มหมุดนะฮะจากข่าวเนี่ยนะครับคือมันสังเกตยากเหมือนกันนะครับอาจารย์บางทีเราไม่ระวังอาจจะไปโดนมันได้ถ้ามันโดนแข้งโดนขาอย่างเงี้ย เราจะยังไงฮะโดนเข็มก็เลยโดนพิษมันจะเจ็บหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมฮะอาจารย์มีอาการไหมฮะ
เจ็บไหมครับเจ็บมันก็เหมือนโดนผึ้งต่อยอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับเออ
ประมาณนั้นนะฮะดูเหมือนใช่ค่ะคือความเจ็บมันเทียบกันยากนะฮะแต่ก็เอาเป็นว่ามันจะเจ็บจึ๊ดอย่างเงี้ยถ้าเกิดโดนหลายเข็มก็จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอะไรเงี้ยฮะ
โอเค <laughs> ครับ
ก็คือประมาณระดับผึ้งต่อยซึ่งมันแล้วแต่ถ้าเกิดเอาแบบว่า ถ้าเกิดคนไม่แพ้นะฮะซึ่งก็แน่นอนว่ามันมีคนแพ้พิษผึ้งพิษอะไรมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่แพ้โดยเฉพาะด้านนั้นอาจจะต้องรีบไปหาหมอหรืออะไรแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ปกตินะฮะไม่แพ้หรืออะไรเนี่ยก็เจ็บแล้วก็อาจจะต้องใช้น้ำส้มสายชูซึ่งก็เป็นวิธีการแก้
ครับ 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 ครับ
พิษเช่นเดียวกับแมงกะพรุนพิษแรงอันอื่นๆเนี่ย
ครับ
ใช้น้ำส้มสายชูราดก็
ครับ
จะดีขึ้น
เห็นในข่าวบอกว่าถ้าใครเจอนะครับเจ้า Blue Dragon เนี่ยนะฮะก็ให้แจ้งไปที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันนี้คือยังไงฮะเขาจะต้องไปเก็บไปอะไรมาละ
ก็ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่ใช่กรมทรัพยากรเดี๋ยวผมให้เบอร์อธิบดีนะ เขาคงจะเอาไว้แจ้งเตือนอ่ะ
เพราะว่า ครับครับครับ
เอาไว้แจ้งเตือนว่าเฮ้ยตรงแถวนี้มีเขาก็แจ้งออกเขตหรืออาจจะไปติดป้ายหรืออะไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ชั่วครั้งชั่วคราวนะฮะคือถ้าเกิดพูดถึงสัตว์ทะเลหาสัตว์ทะเลมีพิษในเมืองไทยเนี่ยให้ไล่ลำดับความน่ากลัวเนี่ยอันดับแรกคือแมงกะพรุนกล่องแมงกะพรุนกล่องเนี่ยมีประจำ
อ่า อ๋อ ครับผมครับครับ ฮะ อือฮึ ครับ
อยู่ในเรือกระจายทั่วทะเลไทยนะตอนนี้เลยอันที่สองคือแมงกะพรุนขวดเขียว
ครับ
จะมาเป็นจังหวะจังหวะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสงขลาหรือไม่ก็แถวภูเก็ต
ครับ
อันที่สามเนี่ยไอ้ทากเนี่ยจะอยู่ระดับ4ระดับ5ด้วยซ้ำ
อ๋อ
ข่าวอาจจะออกกันเยอะหน่อยจนหลายคนถามผมว่าไปเที่ยวภูเก็ตได้ไหมผมขอก็เชิญตามสบายถ้ามีตังค์คือ
<laughs> ครับ
เที่ยวไทยคนละครึ่งก็ได้
เออ
ไม่ต้องห่วงนะฮะพวกนี้ถ้าเกิดไม่ได้เป็นสัตว์มีพิษที่น่ากลัวที่สุดในทะเลไทยแน่นอน
ครับ อือฮึ ครับครับคือจากข่าวจากภาพในข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าเออมันตัวมันก็สวยดีแต่ว่ามันตัวเล็กบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นความสวยงามของมันตรงนั้นนะฮะทุกคนครับแต่ว่าความสวยงามแบบเนี้ยคืออาจารย์คือเป็นห่วงเด็กๆใช่ไหมเพราะว่าที่ในเพจที่อาจารย์เตือนบอกว่าให้ระวังเด็กๆด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะจับมันเล่นกลัวจะไปจับมันเล่นใช่ไหม
นะเพราะคือผู้ใหญ่เนี่ยปกติที่จะไปเดินเหยียบมันได้เนี่ยมันไม่ได้มีเป็นแสนตัวมันมีอยู่หน่อยนึง
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปถ้าเกิดไม่ได้หามันจริงๆหรืออะไรเนี่ยโอกาสโดนก็ไม่ค่อยมาก
ครับ
นะฮะแต่เด็กๆเนี่ยแล้วก็เราก็อ่านข่าวกันข่าวออกไปทั่วเพียงแต่ว่าถ้าเด็กๆเนี่ยบางทีเด็กๆเขาไปเล่นไงฮะเฮ้ยตัวอะไรสีเขียวสวยๆน่ารักจังว่ายน้ำได้ด้วยเขาก็มือไปจับมันก็เป็นเรื่องปกติที่เด็กจะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเตือนคุณพ่อคุณแม่ให้เอาลูกทากเนี่ยให้เด็กๆดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปจับถ้าเกิดคนท้องถิ่นไม่เป็นไรเด็กท้องถิ่นเขารู้กันอยู่แล้ว
ฮะ <chuckles> ครับ อ่า ครับ
นะฮะเพราะว่ามันก็เคยขึ้นมาแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไปเที่ยวคนกรุงเทพหรือคนอะไรไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่ง
ครับ อ่า ครับในแนวทางปฏิบัตินิดนึงนะฮะอาจารย์ก่อนคือถ้าสมมติว่าไปเล่นน้ำแล้ว เราสวม แขนยาวกางเกงขายาวคือมันไม่ได้สัมผัสผิวหนังโดยตรงอย่างเงี้ยมันจะโดนครับอาจารย์
ที่เธอไม่ทะลุผ้าครับปัญหาก็คือว่าเสื้อที่ใช้เนี่ยมันต้องถามว่าใช้เสื้ออะไรถ้าเกิดแบบว่าใส่กางเกงวอร์มหรือใส่เสื้อยืดเนี่ยเวลาน้ำมันกระชอกเนี่ยมันเข้าไปข้างใน
อ๋อ <chuckles> มันเข้าไปในตัวแล้ว
ชุดที่เข้าใจใช่ไหมชุดที่จะคือถ้าเกิดเป็นแบบ
<chuckles> เข้าใจเข้าใจ
wetsuit หรือชุดที่เขาใช้เล่นกีฬาทางน้ำนะฮะพวก windsurf พวกอะไรไอ้อย่างนั้นกันได้เขาเรียก stinger suit
โอเค ครับ
ไอ้พวกนั้นจะกันได้แต่ถ้าเกิดไอ้เสื้อวอร์มเรือดีไม่ดีมันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วมันเด้งไปเด้งมาโดนเสื้อเบียดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องถามกันว่าใส่เสื้ออะไรครับ
โอเค เข้าใจเข้าใจถ้าเป็นแบบbodysuit แบบแนบเนื้อหน่อยอย่างเงี้ยมันพอได้แต่ถ้าแบบโป่งๆจะไปตีโป่งเงี้ยมีโอกาสเข้าไปข้างในนะหนักกว่าเดิมอีกนะอาจารย์
เอา ใช่ครับอันนั้นก็ต้องดูกันแล้วกันครับ
เออ ครับผมครับ เรื่องนี้คงก็ไม่น่าคงไม่ต้องห่วงมากเนาะมันก็ไปตามฤดูกาลใช่ไหมครับผมถ้าลมเปลี่ยนทิศเดี๋ยวมันก็จะพัดออกไปเองนะครับ อ่า
ใช่ครับไม่น่าห่วงอะไรขนาดนั้นครับ
ครับ ครับผมขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน่อยอาจารย์เพราะว่าผมเห็นอาจารย์โอ้นะฮะในหลายสื่อเลยพูดถึงเรื่องของวันที่5กรกฎาคมนะฮะตามแบบคำทำนายแผ่นไหวที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ตอนนี้ล่าสุดอาจารย์ได้ติดตามดูความคืบหน้าไหมครับว่าญี่ปุ่นนี้เขาไหวไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาคือทายแผ่นดินไหวเนี่ยมันยากมากไอ้วันที่5นั่นคือเขาเขียนมังงะ
ครับครับ
การ์ตูนญี่ปุ่น
ใช่
ซึ่งมันก็ไปเกิดขึ้นใช่ไหมฮะมันก็เป็นเหมือนกับการที่มันเป็นนิยายอ่ะแม้แต่คนเขียนยังบอกเลยให้เชื่อทางการไปเชื่อการ์ตูนฉัน
ครับ
เขียนการ์ตูนเข้าใจไหม
ครับ
แต่ก็ว่ากันไปนะฮะเพียงแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะทำนายว่า30ปีมีโอกาสประมาณ 70-80% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่นันไก
ครับ
นะฮะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับเมืองใหญ่ๆทางชายฝั่งแปซิฟิกของญี่ปุ่นเช่นโตเกียวโอซาก้าหรืออะไรแต่
ครับ
เน้นย้ำคำว่าภายใน30ปี
มันนานมากเลยนะอาจารย์
ก็ใช่ ก็ถึงบอกว่าไม่มีใครทำนายแผ่นดินไหวได้หรอกเพราะงั้นภายใน30ปีแล้วโอกาสนะฮะใช้คำว่าโอกาสเกิด 70% 80% ภายใน 30ปีซึ่งจะเป็นปีไหนเราจะไปรู้ได้ยังไงอะไรประมาณนั้นแต่
ครับ ครับ ใช่ เออ
เราก็นั่นก็ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะวันนี้ในอีก10ปีข้างหน้าระบบทำนายอาจจะดีขึ้นเราจะมีข้อมูลมากขึ้นอาจจะลดเวลาจาก30ปีเหลืออะไรกี่ปีก็ว่าไปแต่เอามาเป็นวันๆนี่ไม่มีทางนะครับรับประกันได้
ครับ อือฮึ ครับ อืมนะฮะดังนั้นก็คือไม่ต้องตื่นตระหนกมากนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงวันที่5มาแล้วก็ตามก็ยังไงครับไปเดินทางท่องเที่ยวญี่ปุ่นได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าจากข่าวนี้ก็ทำให้นักท่องเที่ยวบ้านเขาลดลงถึง 11%เหมือนกันนะอาจารย์
ก็มีส่วนนะฮะแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าตอนนี้น้องสาวผมก็เดินอยู่ญี่ปุ่น
โอ้ ครับครับ
ถามผมก่อนไปผมก็บอกถ้าเกิดมีเงินเยนพอก็ไปเถอะ
<laughs> โอเค
ถ้าเกิดเรากลัวโลกถ้าเกิดเรากลัวโลกเราก็ต้องกลัวไปตลอดกาลนะครับผมใช้คำพูดอย่างนี้ขอให้เรารับทราบเรามีแอปไปถึงก็มีแอปโหลดแอปญี่ปุ่น
นะฮะ อืม ครับ ครับ
ปลุกเตือนแผ่นดินไหวซึ่งเป็นแอปที่ใช้ทั่วไปของญี่ปุ่นเนี่ยมันเตือนหมดสัญญาณเตือนชั้นยอดแล้วคนญี่ปุ่นนี่เป็นคนที่ฝึกมาสำหรับรับภัยพิบัติแผ่นดินไหวสึนามิโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเขามีระบบที่ยอดเยี่ยมนะฮะเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไปเถอะครับก็มีตังค์
<laughs> ครับผมไปเที่ยวได้ไปเที่ยวได้ใช่ไหมก็ไม่ต้องแบบตื่นตระหนกมากนะครับผมก็คงจะเท่านี้ก่อนตรวจสอบกับอาจารย์นะครับผมขอบคุณมากอาจารย์ธรครับ
ครับยินดีเสมอครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับอาจารย์ธรนะดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับคุณผู้ฟังรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้ก็จริงๆตั้งใจจะชวนอาจารย์ธรก็มาคุยเรื่องของไอ้เจ้าทากทะเลสีน้ำเงินนี่แหละชื่อเขาเพราะมากเลยนะครับ Blue Dragon Blue Dragon มังกรสีน้ำเงินแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยสวยๆนะครับคือเห็นในภาพเห็นในข่าว บางทีคนที่ดูในภาพเนี่ยอาจจะ ไม่รู้ว่าขนาดตัวเขาจริงๆเนี่ยจะแค่ไหนใช่ไหมครับแต่ว่าขนาดตัวเขาจริงๆนี่คือเล็กจิ๋วมากเล็กมากนะครับเล็กมากเพราะว่าภาพก็ขยายมาใช่ไหมเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันสวยดีแล้วก็เหมือนมันจะตัวใหญ่แต่ว่าจริงๆมันเท่าหัวเข็มหมุดมันไม่ใหญ่มันไม่ใหญ่นะครับ ทีนี้นะฮะก็มีการพบอีกช่วงหนึ่งมีการพบอยู่ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วที่ภูเก็ตนะครับเจอที่หาดกะรนที่จังหวัดภูเก็ตครับก็คือมันถามว่ามีพิษไหม ผมก็เดี๋ยวทวนให้ก็แล้วกันนะครับเวลายังเหลืออยู่ที่ตามที่อาจารย์ธรบอกนะครับคือตัวของมันจริงๆจะไม่มีพิษแต่นะครับด้วยที่ว่ามันจะไปกินแบบ แมงกะพรุนนะฮะขวดเขียวนะครับซึ่งแมงกะพรุนขวดเขียวเนี่ยมันมีพิษอยู่ในตัวมีเข็มพิษอยู่ในตัวเข็มพิษที่มันกินแมงกะพรุนขวดเขียวเข้าไปฮะแต่ก็ทำให้เข็มพิษเนี่ยมันย้ายมาอยู่ที่ตัวของไอ้ Blue Dragon เนี้ยใช่ไหมครับทีนี้พอเราไปแตะตัวไปสัมผัสอะไรมันนะครับมันก็มีโอกาสเนี่ยที่จะแบบ ปล่อยสารพิษหรือว่าไอ้ตัวเข็มพิษที่มันทำงานอัตโนมัติเนี่ยมาที่เราได้ก็ทำให้เกิดอาการแพ้ทำให้เกิดอาการคันนะครับผมคือถ้าภูมิอยู่ที่ภูมิต้านทานเนี่ยนะคือบางคนถ้าแพ้หนักๆเนี่ยอาการก็จะค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องฝากให้ระวังนะครับ ตามข่าวนะอย่างที่บอกว่าทางกรมทรัพยากร กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าถ้าใครพี่น้องประชาชนนะฮะถ้าเจอยังไงเนี่ยก็แจ้งไปได้ที่กรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เตือนนะฮะสำหรับใครที่ไปเล่นน้ำนะครับทะเลในช่วงเวลานี้ ผู้ใหญ่อาจจะเรียกว่า อะไรฮะผู้ใหญ่นี่อาจจะ ไม่ได้เจอบ่อยๆหรือว่าไม่ได้แบบช่างสังเกตว่าจะไปดูว่ามันเป็นแบบ Blue Dragon ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าความอยากรู้อยากเห็นของเด็กนี่แหละนะครับเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอาจารย์ธรก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับเด็กๆด้วยคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าเผื่อว่าพาน้องๆนี่ไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำทะเลนะครับอย่างที่หาดกะลนที่ภูเก็ตหรือว่าจริงๆจะเป็นหาดใกล้เคียงโซนแถวๆนั้นก็ได้ที่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าก็ต้องบอกน้องเขาว่าให้ดูนะลักษณะแบบนี้นะตัวมันเล็กนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเห็นแบบนี้อย่าเข้าใกล้นะอะไรอย่าไปสัมผัสเพราะว่าเดี๋ยวจะได้รับเข็มพิษนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับไม่ถึงกับตายนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดอาการแพ้ได้เหมือนกันนะฮะก็เป็นรูปแบบนี้นะครับส่วนช่วงเวลาที่มันมาเนี่ย คือมันจะอาศัยอยู่ทะเล น้ำลึกนะครับคือมันจะมาเนี่ยพร้อมกับคลื่นลมถูกไหมคือตอนนี้ลมจะเปลี่ยนทิศนะครับคุณผู้ฟังคือลมเนี่ยก็จะพัดมาทางฝั่ง ตะวันตกฝั่งอันดามันอ่ะนะขึ้นมาทางฝั่งนี้เราสังเกตได้จากกลุ่มฝนเนาะกลุ่มฝนก็จะเหมือนว่าพัดมาจากทางฝั่งอันดามันเป็นหลักในช่วงนี้นะครับมันก็จะเหมือนว่าจะพัดเข้ามาในชายฝั่งของภูเก็ตนะครับมากขึ้นนะฮะปกติมันก็อยู่กลางทะเลนะครับแต่ถ้าลมเปลี่ยนทิศเมื่อไหร่ยังไงนะฮะก็จะพัดมันออกไปนะครับคุณผู้ฟังอันนี้ก็มันก็มาตามฤดูกาลตามช่วงเวลาตามคลื่นลมตามอะไรเงี้ยที่พัดมานะครับแต่ก็อยู่ไม่นานนะฮะประมาณสั้นๆนะครับไม่กี่วันนะถ้าคลื่นลมเปลี่ยนแปลงทิศทางลมเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะไม่อยู่นะฮะบริเวณนั้นแหละนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะก็ต้องเตือนให้ระวังกันด้วยนะครับนี่คือ Blue Dragon หรือว่าทากทะเลนะครับผมตัวสวยนะตอนนี้มีภาพโชว์อยู่นะครับในเพจนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ธรที่มาให้ข้อมูลนะครับเดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์กันหน่อยดีกว่านะผมดูใน Facebook Page นะครับคุณผู้ฟังช่วงนี้คุณวุฒิไกลนะที่ทักทายกันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะบางประกอบนะฝนตกระดับหนึ่งขอบคุณมากมีส่งสติ๊กเกอร์มาด้วยคุณมดนะฮะบอกว่าประชาชื่นฝนตกค่ะ ประชาชื่นฝนตกนะครับขอบคุณมากคุณมดนะฮะคุณนวพรนะครับ แมงกะพรุนสีสวยสดใสค่ะใช่ <laughs> อะไรที่มันสวยๆสดใสสดใสนี่แหละนะฮะมันมีพิษนี่นะครับมันมีพิษมันอันตรายอยู่เหมือนกันนะแล้วก็คุณปุ้มปุ้ยนะครับบอกว่ารามคำแหงตอนนี้ฝนตกไหมคะนะครับถามทีมงานดีกว่าน้องแก้มมีรายงานทางรามคำแหงไหมฝนตกหรือเปล่า น้องปอน bye bye นะครับบอกว่าไม่มีนะรามคำแหงไม่น่าจะตกเพราะว่ายังไม่มีแบบใครแจ้งมาทางนู้นนะครับคุณผู้ฟัง รามคำแหงยังไม่ตกนะครับเอาล่ะช่วงนี้นะฮะนี่คือ ดีเจอยากแชร์นะครับกับ Blue Dragon คุณผู้ฟังระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์กันไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้ในกรุงเทพนะครับฝนตกหลายจุดอยู่นะฮะนนทบุรีแล้วก็ปริมณฑลนะโซนนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับถ้าบอกว่าฝนตกแล้วก็น้ำท่วมนะครับหรือว่าถนนลื่นอย่างไรนะครับก็เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางกันด้วยนะครับหมดเวลาของดีเจอยากแชร์ในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงแล้วก็กลับมาติดตามนะครับเรื่องราวต่างๆเพิ่มเติมของ FM91 Trafficpro กันได้นะครับทางวิทยุได้นะตามปกตินะครับขอบคุณที่รับชมทางไลฟ์นะครับนี่คือ DJ อยากแชร์ครับผม
ดีเจอยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล